สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้เรา ลงแรงครับ เล่นรูบี้ เล่นรูบี้สายแทง ผมผมนึกว่าฮิลดาจะเล่นสายแทงนะ แต่ดูดูเขาสิเขาเอาเอมเบลมนักฆ่ามาสงสัยต้องเป็นผมเลยแหละ ออกโรมครับ ออกโรม รองเท้าป้องกัน ป้องกันเอ้ยป้องกันเวทดีกว่า ทำป้องกันเวทเราเจอฮาเล่ นี่ครับตัดเลือดไว้ก่อน นิดเดียวก็ไม่เป็นไร <laughs> ตัดเลือดไว้ก่อนอย่าให้เขาฟาร์ม อุ้ยอุ้ยเจ็บ ตัดเลือดไว้ดิ ตัดเลือดไว้ดิ เอาเอาจะตายจะตาย โอเคโอเคกำลังไป เล็งไปที่ฮาร์เลย์นะครับตัวตัวนั่นน่ะตัวตัว damage ของมัน ตัวฟาร์มของมัน นี่เล็งไปที่ฮาร์เลย์ อย่าไปสนใจตัวอื่น นี่ครับเป็นไง เป็นไง ตายนะตายนะ เรียบร้อย อืม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาในป้อมไม่เอาไม่เอาในป้อม ฮิลดาน่าจะได้นะ เรียบร้อยว่าแล้วฮิลดาได้ ช่วยฮิลดาก่อน มาเร็วมาเร็ว ฮากุระ โอเคโอเครอด <laughs> เนี่ยฮิลดา เออเวลาเล่นคอยดูแผนที่นะเออเราจะเอาตัวไอ้นั่นน่ะถ้าเล่นฮิลดาเราจะเอาเฉพาะตัวนั่นน่ะ ตัวตัวที่ไม่มีเลือด ตัวที่มีเลือดน้อย <laughs> เพื่อต้องการ stack เอ่อในวิธีการเล่นฮิลดา เอาฮาร์ลี่ยังไม่มี buff สวยเหลือสี่ อย่าไปเล่นคามิล่าครับคามิล่ามันมันถึกมากเลย เราเล็งเฉพาะฮาร์เลย์เท่านั้น สวยนี่อยู่ในนัดอีกตัวหนึ่งโหดเหมือนกันนะ เกือบตาย ถอยถอยไม่เอาไม่เอาถอย ตายไหมเกือบตายอ่ะ นิดเดียวสวย ต่อไปจะเป็นเอาปีกหรือราชินี เอาไหมเอาไหมคาเมล่าเอาไหม โอ้หลายตัว เฮีย เอ้ย เอาเอาหนีก่อน ซีหลงไอ้จูลงเขาเอาไอ้นั่นนะเขาเอาวาร์ปมา ไม่ไม่เอากำจัดมา ถ้าเอากำจัดนะ งัดผมแล้วก็กดกำจัดเนี่ยผมตายเลยนะ แต่ซีหลงเขาเอาวาร์ปมา เขาเล่นดันป้อมดันป้อมแน่นอน สายดันป้อมซีหลง ฮาเล่ยังไม่มี buff เราจะกวนอย่างนี้แหละ เฮ้ไงยังไม่มี buff ดูสิเวลสี่เอง พอพอพอ buff มัน reset แล้วไม่เอา วิธีการกวนนะ เราอย่ากวนแค่ให้ buff มันมัน reset ก็พอ เห็นเห็นไหม มีเพื่อนมาใช่ไหมเห็นไหม มีหลายคนเลยเห็นไหม เรียบร้อยครับตายคาริต้าเอ้ยไม่ใช่คากุระตาย โอ้โหเล่นอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะการกวนอ่ะกวนแค่นั่นพอให้ buff มัน reset ก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วอย่าให้มันฟาร์มเออ ถ้าอยู่นานๆเดี๋ยวเพื่อนของมันมาเออ นี่คากุระเมื่อกี้มันสวยสวย อืมต่อต่อต่ออย่าให้มันหนีสวย คากุระเมื่อกี้มันจะเอาต่อไง มันจะเล่นเล่นงานฮาเล่ไง เออจริงๆแล้วก็แค่กวนก็พอแล้ว กวนแค่ให้มันเอา buff เออ อย่าอย่าให้มันเลเวลนำ มันติทำไมเอาทอนติทำไม ตายไหม โอ้ไม่ตายว่ะ พอพอพอไม่เอาพอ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 ว่าแล้วบอกแล้วเห็นไหม มันมาหลายตัว รอดหรือเปล่าเนี่ย ดูดิมากันสองตัวสุดท้ายก็ตาย เออ ได้ชักตัวไหม ทำไม damage ของ คากุระไม่มีวะ ตายไหม ตายไหม ตายฮิลดาตาย ไม่เป็นไรครับเราได้เต่า พวกเขาอสี่ตัวเลย ก็เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มไง ฮาร์เลย์ฟาร์มไม่ได้ก็เลยต้องเดินสี่ นั่นไงจูลงสายดันป้อม สวย ตัวเกอร์เลนฮิลดาอะไรวะ ฮัลโหล นี่ฮาเล่ตัวที่เราต้องการ ตายแน่ครับ ตายแน่ เรียบร้อยครับ คากุระไม่มี damage เหรอ ฮาเล่ตายนะ เรียบร้อยฮาเล่ มันไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเฮลเคิร์ดอยู่ในป่า เออ สวย เลนบน เลนบน จูล่ง จูล่งมัน มันสายจนป้อม เข้ามาไวใช่ไหม เนี่ย
Your team destroyed a turret.
คากุระไปตาย <laughs> โอ้โห อือโดนอะไรวะเนี่ย หนีไม่รอดนะ สองกระตุ้นเข้ามาครับ อืม เกือบตายนะคลอดน่ะ
Initiate retreat. Mega kill. Request backup. Request backup. Launch attack. An ally has been. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
อุ้ย โอ้โห สโลว์ใช่ไหม อุ้ย <laughs> ไม่เอา ไอ้ตัวท้อไม่เอา เฮ้ย เคิร์ดมาแล้ว
Your team destroyed a turret.
มาเลย มาเลย โอ้ย มันตีว่าวเมื่อกี้ นี่เป็นไง เป็นไง ตายโหงดิ อื้อหือ ตายไปด้วย
Shut down. Double kill.
อยู่กับทีมดี มันก็ดีไปด้วย ถ้าอยู่กับทีมแย่ แทงเท่าไหร่ก็ไม่เกิดแล้ว แต่ผมช่วยเก้าเลยนะ ตายไปสี่ฆ่าไปหนึ่ง ก็ไม่มี damage เนี่ย สวย เรียบร้อย เอ้า หนี <laughs> ขอโทษขอโทษโทษเร็วละ ไม่เป็นไรฮินดาดันป้อมแล้ว ตาย ไม่มีเลือดเลย ถ้าเล่น รูบี้ ไปเลนข้าง ไปเลน อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ไม่ต้องกลับนะ เจอ minion เนี่ยใช้ skill สอง เลือดก็เต็มแล้ว แต่ทีนี้ผมเล่นแทงไง ไม่มี item damage ไม่มี item ดูดเลือด ก็เลยต้องกลับบ้าน กลับบ่อยเหลือเกิน ฮาเล่ เอาไว้ เอาดิ ตายนะ ตายนะ ตาย จะหนีไปไหนแล้ว หนีไปไหน อืม หนีไปไหน อืม พระกุระไม่มี damage เลย เอา หนีไปไหน พอพอพอ เอาไหม เอาไหม ตายจนได้ สวย เอาไหม อืม ไปก็ตายครับ เดี๋ยวโดนจูล่งดันไอ้นั่นนะ งัดเข้าป้อม เอาจูล่งว้าไปแล้วอ่ะ กลับบ้านอีกแล้ว ผมช่วยไปสิบสองเลยนะ นี่ดูดิ เห็นไหม ช่วยเยอะสุด ก็เป็นแท้งไง ผมไม่ได้เอา เอมเบลมแท้งมา ก็ผมนึกว่าฮิลดาจะเล่นแท้งไง แต่ทีนี้ฮิลดาเขาไปเลนบน ผมก็เลยต้องเอา ต้องเล่นแท้งเอง เดี๋ยวช่วยเอง เรียบร้อย มาเลย
An enemy has been slain.
หายหมดนะ
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
อือหือเรียบร้อยไว้ เอ้า
Killing spree.
กวาดล้าง ชนะแล้วมั้ง
Your team destroyed a turret.
ตีป้อมเลยตีป้อม ชนะ รูบี้แทง เอมเบลมไฟเตอร์ <laughs> นึกว่าฮิลดาจะเล่นแทงเออ ก็ดีเหมือนกันนะ ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆเป็นแทง <laughs> เจอฮิลดาไม่เป็น